หน้าจอเพดานขนาด 12 นิ้ว จอ Android ขนาด 10 นิ้ว มาพร้อมกับกล้องมองภาพรอบคัน ออปชั่นจัดเต็มขนาดนี้ไม่ใช่ปาเจโร่นะครับ นี่คือ Xpander สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับโจสมาร์ทอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมก็จะพาทุกคนมาดูรถ 7 ที่นั่งที่ต้องบอกว่าคุ้มค่าคุ้มราคามากๆเลยนะครับ นั่นก็คือ Mitsubishi Xpander GT ซึ่งราคารุ่นนี้ก็จะอยู่ที่ 863,000 บาท สีขาวมุกบวกเพิ่ม 10,000 บาทในราคาตัวรถนะครับ และวันนี้ผมจะแต่งอะไรให้ลูกค้ามั่งไปชมกันเลยครับ เริ่มจากด้านหน้านะครับ ตัวนี้ผมก็จะติดเป็นโลโก้ Xpander ที่ฝากระโปรงสีดำนะครับ จะได้ตัดกับสีตัวรถสีขาวนะครับผม นี่เลยที่ผมชอบนะครับ ก็จะเป็นกล้องมองภาพด้านหน้านะครับ ตัวนี้ติดเพิ่ม 4 ตัวนะครับ มีกล้องมองภาพด้านหน้า ด้านข้างซ้ายขวาแล้วก็ด้านหลังนะครับ จะทำงานร่วมกันเป็นกล้องมองภาพรอบคันครับผม สเกิร์ตหน้านะครับผมตัวนี้ก็จะเป็นทรง Sport Rider นะครับ มีสีแดง สีดำตัดกันนะครับ ให้อารมณ์สปอร์ตสวยงามมากยิ่งขึ้นครับ ไปดูที่ด้านข้างกันเลยครับ นี่นะครับก็จะเป็นจุดที่ติดกล้องมองภาพด้านข้างที่บอกว่าทำงานร่วมกับกล้องมองภาพรอบคันนะครับ จุดนี้ก็จะทำให้ทัศนวิสัยนะครับ หรือว่ามุมมองก็มีเพิ่มมากขึ้นนะครับ การถอยจอดก็เป็นไปอย่างปลอดภัยนะครับ เบ้ามือจับโครเมียม ตัวนี้ก็จะเป็นสีเดียวกับมือจับนะครับทำให้ดูเรียบหรูดูดี แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ เวลาที่เราเปิดประตูเนี่ยเล็บเราจะชอบไปโดนข้างใน ตัวนี้ก็จะกันไม่ให้เล็บไปโดนกับตัวถังรถด้วยนะครับ สเกิร์ตด้านข้างทรง Sport Rider สีดำตัดแดงนะครับ ตัวนี้ก็จะดูให้อารมณ์สปอร์ตมากยิ่งขึ้น ไฮไลท์ของคันนี้จะอยู่ที่ด้านหลังนะ ผมก็จะติดเป็นประตูท้ายไฟฟ้าให้ด้วยนะครับ พร้อมกับเซ็นเซอร์คลิก เซ็นเซอร์คลิกก็คือใช้เท้าเตะนะ เวลาที่เรายกของหนักๆมาเนี่ยไม่มีมือเปิดเราก็สามารถใช้เท้าเตะแบบนี้ได้เลยนะครับ นี่เลยอีกจุดที่ผมชอบมากนะ ปกติแล้วเนี่ยรถผมก็แต่งเหมือนกันนะ อันนี้ผมก็เลยชอบ ชุดแต่งสเกิร์ตหลังเป็นทรง Sport Rider นะครับ ตัวนี้ก็จะมีเส้นสีดำคาดแดงให้อารมณ์สปอร์ตมากขึ้น นอกจากชุดแต่งแล้วเนี่ยผมก็ยังติดเป็นเซ็นเซอร์ถอย 2 จุดให้ด้วยนะครับ ข้อดีคือเวลาที่เราเข้าถอยครับ มีทั้งกล้องมองภาพรอบคันที่มองได้หลายมุม แล้วก็จะมีสัญญาณกะระยะเพื่อความปลอดภัยมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนมาดูรถภายในนะครับ ที่บอกว่าแต่งเยอะเนี่ยผมแต่งอะไรมั่งไปดูกันเลยครับ เริ่มจากหน้าจอนะ ตัวนี้หน้าจอผมติดให้เป็นหน้าจอ 10 นิ้วแรม 2 นะครับผม ซึ่งข้อดีก็คือจะชัดมากนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนี่เลย ผมชอบมากเลย มีกล้องมองภาพรอบคันด้วยนะครับ อันนี้เป็นกล้องมองภาพรอบคันที่ติดเพิ่มนะ มุมมองใหม่ครับผม สามารถจิ้มได้ง่าย ๆเลยนะครับ เลือกมุมมองต่างๆ ก็อยู่ตรงนี้ได้เลย ใช้งานสะดวกนี่นะครับทุกคนหน้าจอเพดานขนาด 12 นิ้ว ก็สามารถเล่นร่วมกันกับหน้าจอหน้าได้นะครับที่ชาร์จ USB 2 จุดนะครับผมถ้าเป็น standard มาจากโรงงานเนี่ยตัวนี้จะมีให้แค่จุดเดียวนะครับ แต่ตัวนี้ก็คือติดเพิ่มอีก 1 จุด มีไว้สำหรับเชื่อมต่อกับที่พักแขนนะครับ เพราะว่าที่พักแขนที่ผมติดให้ลูกค้าเนี่ยก็คืออยู่ด้านล่างเนี่ยก็จะมีที่เสียบ USB อีก 3 จุดด้วยนะครับเท่ากับว่าใช้งานง่ายสะดวกใช้ได้หลายคนครับผมพวงมาลัยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นพวงมาลัย multifunction แบบ piano black นะครับ ซึ่งจะมี piano black ก็คือดำเงาตัวนี้มาให้ด้วย พวงมาลัย multifunction แบบ power ไฟฟ้า ข้อดีของพวงมาลัย power ไฟฟ้าก็คือจะหมุนได้ง่ายนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับทุกคนหลังจากที่ผมพาชมชุดแต่งและออปชั่นจัดเต็มของคันนี้ ให้ทายว่าคันนี้แต่งและดาวน์เริ่มต้นที่เท่าไหร่ เฉลยนะครับ รุ่นนี้ถ้าแต่งจัดเต็มแบบนี้ ดาวน์เริ่มต้นเพียงแค่ 39,000 บาทแค่นั้นเองนะครับ นอกจากจะเป็นแคมเปญดาวน์ต่ำแล้วเนี่ยลูกค้ายังสามารถเลือกรับแคมเปญอื่น ๆ ได้มากมาย ไม่ว่าจะเป็นดอกเบี้ยพิเศษ 0%นาน 5 ปีด้วยกันนะครับผมหรือจะเลือกรับเป็นประกันภัยชั้น 1 3 ปี หรือจะเป็นแพ็กเกจบำรุงรักษา 5 ปี และสำหรับลูกค้าท่านไหนที่ไม่อยากพลาดโปรโมชั่นดีๆ แบบนี้ สามารถติดต่อกับผมโจสมาร์ทได้ที่เบอร์และ ID Line ด้านล่างนี้ ก่อนจากกันคลิปนี้ ผมก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้โจและทีมงานมิตซูรุ่งเจริญด้วยนะครับสำหรับวันนี้โจสมาร์ทก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ